ส่งอย่างแม็กแซกอย่างบอย แม่ครับแม่ แม่ครับแม่ครับแม่ adum หิวข้าวแล้ว เอ๊ะอันนี้กินได้ไหมครับแม่ มันมีกลิ่นหอมๆนะครับแม่
เฮ้ย
แม่ครับแม่ ข้าวเสร็จหรือยังครับ adum จะกินโต๊ะให้หมดเลย ข้าวมาช้ามาก แม่ไม่อยู่ แม่ไปทำข้าวให้ adum อยู่ adum รอไม่ไหวแล้ว
ผมตั้งใจจะ แบบไม่ต้องชอบเหยียแบบ ไม่ปฏิเสธจะไม่เรา เราไม่เรา การทำให้ผมยักษ์มันเป็นต้องมา ที่การตั้งมาในช่วงไหนสเป็นผมแบบอะไรนะ ในสิ่งที่ผมทำเฮ้ยผมไม่อยาก
แม่ครับแม่ข้าวยังไม่มาอีกเหรอครับ
เห็นนะ ยาว แล้ว เฮ้ย อะไร อ๋อ
โอ้สำลัก มันไม่อร่อยเลย
ยี่บอกว่า
เอ๊ะ เย้ข้าวมาแล้ว อืมนี่ของกินคราวนี้อร่อยมาก ถูกใจ adum ที่สุดเลย adum จะกินให้หมดเลย โอ้ย มันเหนียวเหนียวนะครับแม่แม่ใส่อะไรลงไป โอ้ติดคอ adum แล้ว adum หิว หิวมากเลย กินเร็วไปหน่อย โอ้ยติดคออดัมเอาเกินก่อนครับเกินก่อน โอ้ยนั่งพักแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะติดคออดัม อ่ะ หายแล้วครับกินต่อ อืม ทุกคน กินข้าวเช้ากันหรือยังครับ ไปกินข้าวเช้ากันนะครับ อย่าเป็นโรคกระท้อนะครับ โรคกระท้อทำให้เจ็บท้องนะครับ adum พักก่อนมันติดฟัน adum อีกแล้ว adum จะกินเยอะๆจะได้ร่างกายแข็งแรง โตเร็วๆ ตัวใหญ่ๆ กู้หมดแล้วครับ อู้ตรงนี้มีเม็ดหนึ่ง อร่อยอร่อยมากเลยครับ ขอบคุณแม่มากนะครับ